สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ บ่าวนุมาเอาอย่างน้อ เร่งรีบนะคะ รถกะบ่ดับนะคะพี่น้อง ถามพองเด้ เครื่องก็อยู่นี่
อันนี้ใส่ได้ปะนี่
มันก็ใส่ได้ตัว บ่ได้
มันเป็นหยัง
มันขาด มันเป็นหยัง
มันมีได้บ่สาย
ถามเล่าดิ
ยัง เครื่องดูดน้ำ
มีแต่ท่อแล้วมันก็มีแต่สายมันล่ะวะ
สายส่งมันอันไหน ด้วยอย่างพุ่น
คำเล่าไว้แต่พุ่นให้เราบ่ได้เอามา
อันไหน กู้ได้เลยนะ ดันอยู่ ต้องเอาน้ำอัดไว้มันอยู่ตัว
นี่ เครื่องสูบน้ำ
ไม่ดินเนี่ย น้ำมันดันตัวยามเราอัดดินอยู่มันก็สิแหวก
แสดงว่ามันดูอย่างเดียว
บ่เลี้ยว
เพิ่นก็ได้ดูแล้วทางมันก็ได้เจาะ
ไม่ได้เจาะจังได๋ มันเป็นถังบำบัดน้ำ น้ำมันก็สิบำบัดออก เออ แต่ทอดน่ะมันก็ออก โอ้ย เขาคิดค้นมาเบิดแล้วตัวนี้
โพูน
โอ้ย กะเบิ่งนั่นล่ะ เขาใช้แต่แบบนี้เบิดแล้ว เขาบ่ได้ดูด
งงอีหยังนำ
มันสิบำบัดน้ำออก น้ำ
ว่าง
ว่างหยัง
น้ำมันเลิกขึ้นได้บัดนี้ เบิ่งน้ำขึ้นหน่อยๆ
น้ำมันไหน
น้ำในหลุมนี่
เขาก็น้อยๆ แล้วก็ตักออกไปแล้ว เขาสิสูบใส่ถังพู้น
บ่ สูบใส่ยังน้ำ
โอ้ย ก็สูบตัวมันสิลอย มันสิดัน
ไปเอาอยู่นาพู้นแหล้วสายดูด
บัดนี้ได้ดู บัดนี้ก็ได้ดูดออกอีกบัดนี้
เออ
อยู่หม่องใด
แล้วได้หมุนไปแล้วบัดนี้
บ่ อันแนวดูดมันนั่น
อยู่กอไผ่นั่นแหละ อยู่ข้างเถียงนั่นแหละ
อยู่กอไผ่อยู่เถียง
นอกก็ต่อก็อยู่ที่เราอยู่นั่นเอาเองเลย
หมุนไปแล้วรถไฟ
ไผบอกเอาแต่รถใหม่มา หือ มันติดอยู่ที่
โอ้ย บ่ติดแล้ว เติมมันก็ติดแล้ว
บ่
มันเป็นหยังอยู่นี่
จักได้ตอนเฮาดูดน้ำอยู่
สายนั่น สายส่งน้ำมันใส่ได้บ่ คนเขียวๆ น่ะ ก็ได้อยู่ดอกเนาะ
มันขาด
เขาเอิ้นสายดูด
สายตัวใดสายดูด
ตัวต่อออกกะโหลกมันนี่
ทำมันก็ดูดออก
ใส่เข้าบ้านนี่แม่อยู่ฝาถังส้วมเจ้านะ
อันสายยางนะ
เออ สายส่งน้ำมัน
มันขาดบ่แม่นบ่ โอ้ย สาย
ปล่อยน้ำซื่อๆ นะแม่ ปรุงอยู่นะ เออ
ตามนิ้วขาดคือหยังนี่ออกได้ เอาท่อทุบ
มีแต่ท่อหั่นแหละ
ท่อทุบออกไปเลย มันมีท่อมัน นี่ดิ ทุบออกไปเลย นี่ดิ เงา
ตัวนี้อีหยัง โอ้ อันนี้ของอ
ของอเนี่ยมันนี่
ใส่ของอ
ส่งไปเลย
เออ เอาของอไปนำเหรอ
ไปแล้วบ่อยากเอาขึ้นนะ บ่อยากให้เอาไป
ตกลงนะคะ จะได้เอาไปหรือเปล่านะคะ น้ำคือจั่งบ่หลายปานใด คือได้ดูดออก ตักออกมันก็สิบ่เบิดบ่ ลุงเสือเตรียม
ใส่ถังนั้นมันจม
อ๋อ บ่ให้ถังมันลอย
คือบ่เอาคนน่ะลงไปหั่นโลด สองคน
<laughs> หนู หนู <laughs> ให้ไผล่ะ ต้องให้แอดไนแล้วเนาะ <laughs> ช่างหนักเนี่ย
ใหญ่ๆ อ้วนๆ ลงโลด
<laughs> ลุงเสือบอกให้เอาบ่าวนุกับแอดไนลงนะคะ <laughs> จะได้น้ำหนักจะได้เยอะหน่อยนะคะ แอดชิดกับบ่อยู่เนาะ <laughs> ข้าสั่นกับแอดชิดละผู้หนึ่ง
ผมเลย
แต่ว่าสายดูดอยู่หน้านะคะ บ่าวนุสิออกไปเอาบ่นะ
เอาคันนั้นไว้ เอาคันนี้ไปเอาเลย เติมมาน้ำเลย สตาร์ทไปเลย
<laughs> ถามก่อน หยัง สรุป ถมแล้วเรียบร้อยแม่นบ่ <laughs> สรุปแล้วไม่ได้เอานะคะ บ่าวนุว่าถมแล้วเรียบร้อยนะ สุดแต่ลุงเสือมัดเตรียมไว้ให้เนาะ โอ้ย ฝนตก ฝนตก พี่น้องเอ้ย ฝนตกหนาวนะคะ โอ้ย เบิ่งสีรถเพิ่นพี่น้องเอ้ย พู้นนะ <laughs> เครื่องสูบน้ำนะ ลุงเสือก็เตรียมไว้ให้อย่างดีนะคะ แต่ว่าทางนั้นเนาะ บ่าวนุโทรไปถามนะว่าถมเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย นางจักตอก ฝนตกกับบอนี้พี่น้อง มันหยังกันบาดนี่ เออ มันหยังคือนั่งซ้อนท้ายกันหยัง โอ้ย หนาว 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 มึงบ่หนาวติบิ๊ก พู้นน่ะ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ เบิ่ง นั่งซ้อนท้ายกันหยัง <laughs> เอาฝนบ่เปียกเนาะ โอ้ อหลีเว้ยหม่องนี้ฝนบ่ฮั่ว <laughs> นั่งซ้อนท้ายกันทีมสีน้ำเงินบาดนี้ <laughs> เอาเสือน้อยกับเสือใหญ่ มานั่งแอ่วเอาหยัง เอาโทรศัพท์ <laughs> ยากแต่นำโทรศัพท์เนาะ น่ะเด้บิ๊ก มาต่อยแม่น่ะ หมากแดงๆ น่ะ มะขามปีนี้ดกอยู่เด้นี่ เป็นดอกเต็มเลย โอ้ย หนาวเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินนะ ลุงเสือก็นั่งอยู่หม่องนี้พี่น้อง บ่ลุกจักเทื่อ แต่ว่าก็ นี่ค่ะ ใบไผ่เนาะ ก็คลุมนะ ฝนตกไม่แรงนะ ก็นั่งได้อยู่นะ ไม่เปียกนะคะ
แสดงว่าบ่ได้ไปดอกเครื่องเขาถมแล้ว
ถมแล้วว่าซั่น
เบิ่งในคลิปก็ฮู้เด้ เอาดินบ่ผมเลยเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดเป็นตะปู
ให้ก็คนก็นั่งเต็งไว้ก่อนแหละ คำย่านมันฟูก็เอาดินลงเลยบัด โอ้ หนาว อากาศนะคะ ฝนตกรินทั้งวันเลย อากาศครึ้ม ไม่มีแดดเลยพี่น้อง มื้อนี้หนาวอย่างเดียวนะคะ
แล้วมาตรงแฟน
มาแอ่วเอาหยังบิ๊ก
ถ่ายโทรศัพท์
ถ่ายหยัง ฮะ สิเอาไปหยังโทรศัพท์ <laughs> ก็นั่นนะ เปิดไฟแมบแมบอยู่นั่นบ่ปิดเด้โทรศัพท์ โอ้ ลำโพงก็บ่ปิด เห็นบ่ไฟแมบแมบอยู่หั่น เอ้ย สร้างบ่หนาวแท้ โอ้ นี่หน่อไม้ออกอีกแล้วพี่น้อง หนึ่งหน่อนะ <laughs> เอาหยัง
ต้มก็ต้มกินซื่อ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ดับเครื่อง